รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอกันตัง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน มีนักศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีจำนวน หก คน และมีนักศึกษาเกรดเฉลี่ย สาม ขึ้นไปจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง เป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตร ณ อาคารคอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ปัญหาทรัพยากรดิน
บรมนาถบพิตร
จนเป็นที่ประจักษ์ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ณศาลาประชาคมอำเภอกันตัง และนำคณะครูจิตอาสาพระราชทาน
ร่วมกัน
ร่วมกิจกรรมปลูกหญ้าแฝก
กล่าว
ณสระน้ำหนองกงหมู่ที่สอง
คำประกาศเจตนารมณ์
ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เนื่องในโอกาสวันดินโลก
เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอกันตัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร และนักศึกษากศน.ด้วยกระบวนการกีฬา ต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และสนามกีฬาทุ่งแจ้ง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง เพื่อให้ผู้บริหาร ข้าราชการครู พนักงานราชการ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษากศน.ได้ร่วมกิจกรรมกีฬา และเปิดโอกาสแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ รักสามัคคี มีน้ำใจ เป็นนักกีฬา โดยมีนายภูวนัสสมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธาน และนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง กล่าวรายงาน แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้นายเกษมสดี นางสาววันวิมลปรังพันธ์ และนางสาวเพ็ญนภาศรีคิรินทร์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการคัดเลือกตัวนักกีฬาเปตอง เพื่อเป็นตัวแทนระดับภาคใต้ ผลการคัดเลือกได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทหญิง และรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทชาย ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมคณะครู นำสินค้าระดับพรีเมียมจากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอำเภอกันตัง เข้าร่วมโครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรังเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมข้าราชการครู และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรังเป็นประธาน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมบุคลากรกศน.อำเภอกันตัง ครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตังเป็นประธาน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกันตัง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้นางสาวเพ็ญนภาศรีคิรินทร์ ครูกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน และนางสาวมัสยาไพรพฤกษ์ ครูกศน.ตำบลวังวน ร่วมโครงการศึกษาธิการส่งความสุขกศน.สร้างงานสร้างอาชีพ โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีเปิด และเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนจังหวัดตรัง โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามหญ้า หน้าอาคารสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมคณะครูร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภอเหนือคลอง กศน.จังหวัดกระบี่ โดยศึกษาดูงาน กศน.ตำบลย่านซื่อ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม และศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลต้นแบบ ศึกษาดูงานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลบางหมาก กลุ่มอาชีพทำน้ำตาลจาก เกล็ดน้ำตาลจาก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้นางจาริคงนคร
เสียชีวิตจากโรคหัวใจ
ครูชำนาญการ นำคณะครูและนักศึกษากศน.ร่วมกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน
จากโรคอื่นๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี
พอมาคิดเป็นรายชั่วโมง
และการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกหนึ่งชั่วโมง
โดยมีนายกจรศักดิ์เจริญโสภา
เราจะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธาน นายจักรพงษ์รัชนีกุล นายอำเภอกันตัง กล่าวรายงาน และร่วมขับรถมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัย รอบเขตเทศบาลเมืองกันตัง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง พร้อมด้วยคณะครู ร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิรา เทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และร่วมพิธีลงนาม ถวายพระพร ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์ หายจากพระอาการประชวร ณ บริเวณสระน้ำ โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด หมู่ที่สอง ตำบลคลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และนำคณะครูและบุคลากรออกหน่วยบริการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ร่วมกิจกรรมลงนามถวายพระพร ประชุมชี้แจงการดำเนินงานของส่วนราชการ กิจกรรมกศนสร้างสุข สร้างงานสร้างอาชีพ สาธิตการทำขนมจาก การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำโดนัท การทำติหมา ผลิตภัณฑ์จากสารก้านจาก การทำน้ำสมุนไพร การทำขนมจั๊ง และส่งเสริมการอ่านด้วยรถมินิโมบาย ณ โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด หมู่ที่สอง ตำบลคลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ วัดตรังคภูมิ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากรกศน.อำเภอกันตัง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา และพิธีขอพรตามหลักแต่ละศาสนา เพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และร่วมทำบุญตักบาตร บริเวณหน้าห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ร่วมปล่อยปลา ปล่อยเต่าบริเวณท่าน้ำวัดประสิทธิชัย และเข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง มอบหมายให้นายสุพลชูอิน ครูกศน.ตำบลโคกยาง เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโคกยาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกยาง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สามารถติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอกันตัง ได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ กศน.อำเภอกันตัง และ YouTube Channel ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ